พุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก ธัมมังอาราธนานังพระธรรมเจ้าเปิดโลก สังฆังอาราธนานังพระสังฆะเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกิจการดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดโชคลาภนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยถาพุทธโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีขององค์พระศรีรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมาบังเกิดมารวมกันณปัจจุบันชาตินี้และขอเบิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่